คุณอาจจะได้สังเกตเห็นการดำรงอยู่ของพวกเขาขณะที่พวกเขาจะถูกซ่อนไว้จากสายตาของคุณแต่ด้วยการสนับสนุนของพวกเขาที่อยู่เบื้องหลังคุณอาจพบว่าพวกเขาได้ปรับปรุงชีวิตของคุณ DTC ดองไทยบ้านที่ใหญ่ที่สุดและผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ในเอเชียการทำงานอย่างต่อเนื่องเพื่อนำไปสู่เป้าหมายของการสร้างประสบการณ์ใช้ชีวิตที่สมบูรณ์แบบของลูกค้า ในฐานะที่เป็นกลุ่มบริษัทผู้ผลิตดองไทยได้สร้างระบบการผลิตที่มีประสิทธิภาพและสะสมประสบการณ์มากว่า ยี่สิบ ปีการบูรณาการกับ อาร์ แอนด์ ดี และการผลิต ดองไทยจัดหาอย่างเต็มรูปแบบของอุปกรณ์ hardware สำหรับห้องครัว ห้องนอน ห้องน้ำ และสำนักงานอุตสาหกรรม เช่นเดียวกับบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ การเป็นองค์กรที่ใช้เทคโนโลยีชั้นสูงแห่งชาติของจีน ดองไทยมีทีมงานมืออาชีพ พนักงาน อาร์ แอนด์ ดี ฝ่ายเทคนิคของบริษัทได้รับรางวัลครั้งแรกจากรัฐบาลในสาขาด้านการวิจัยและพัฒนา hardware เฟอร์นิเจอร์ในทุกๆปี ผลิตภัณฑ์จำนวนมากที่มีฟังก์ชันที่เป็นนวัตกรรมใหม่ และการคุ้มครองสิทธิบัตรที่มีการพัฒนาด้วยตัวเอง ซึ่งเป็นที่นิยมอย่างสูง และได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตรทางธุรกิจของเรา สถานที่ผลิตทั้งสี่แห่งอยู่ภายใต้กลุ่มที่มีพื้นที่การผลิต ห้าแสน ตารางเมตร มาตรฐานคุณภาพยุโรปและส่วนอื่นๆของโลก และมีการปฏิบัติตามในห้องปฏิบัติการทดสอบเป็นประจำทุกวัน ดังนั้นการทำงานของผลิตภัณฑ์และชีวิตจะถูกตรวจสอบและเฝ้าดูอย่างเคร่งครัด การจัดการที่ดีของอุปกรณ์การผลิตที่นำเข้าจากเยอรมันและอิตาลีได้เพิ่มเครดิตให้กับผลิตภัณฑ์ของเรา ในแง่ของเทคโนโลยีและความถูกต้อง การได้รับการสนับสนุนโดยทีมช่างออกแบบผลิตภัณฑ์และนักออกแบบเครื่องมือที่มีความสามารถสูง อะไหล่ของดองไทยไม่มีความพยายามในการพัฒนาอุปกรณ์ต่างๆสำหรับบ้านและเฟอร์นิเจอร์ที่หลากหลาย กลุ่มดองไทยที่มีสายผลิตภัณฑ์ที่กว้างขวาง คุณภาพสินค้าที่ดีเยี่ยม และการบริการที่เอาใจใส่ต่อลูกค้า หาวิธีแก้ปัญหาสำหรับอุปกรณ์ hardware ที่เหมาะสมกับลูกค้าแต่ละคน ระบบลิ้นชักผนังคู่ เหมาะสำหรับความหลากหลายของห้องครัวระดับพรีเมียม และเฟอร์นิเจอร์ห้องน้ำ การเคลื่อนไหวที่ราบรื่น การปิดอย่างนุ่มนวลอ่อนโยน มีการจัดเรียงที่ดีกว่าสำหรับพื้นที่ภายในลิ้นชัก บานพับปิดอ่อนสองทางสไตล์ยุโรป มีฟังก์ชันการปรับประตูสามมิติและมุมเปิดกว้าง ซึ่งนำความสะดวกสบายมากขึ้นสำหรับการจัดเก็บบานพับสไตล์ยุโรปและบานพับสไตล์อเมริกัน รวมถึงการจัดเต็มรูปแบบของผลิตภัณฑ์ที่มีความหลากหลายชนิดของทั้งมุมเปิดและฟังก์ชันที่แตกต่างกัน ชุดเต็มรูปแบบของสไลด์ลิ้นชักได้รับการออกแบบสำหรับห้องครัว ห้องน้ำ ห้องนอน และเฟอร์นิเจอร์สำนักงาน เราให้บริการทางเลือกที่เหมาะสมตามสภาพการใช้งานที่แตกต่างกัน ผลิตภัณฑ์ระบบช่วยยกผนังประตูที่เปิดขึ้น ซึ่งจะทำให้การจัดเก็บตู้ติดผนังทำได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น ผลิตภัณฑ์ที่มีผลกระทบต่อการปิดอย่างนุ่มนวลและอ่อนโยน อาจหยุดและอยู่ในตำแหน่งใดก็ได้ DTC ดองไทย เสริมสร้างประสบการณ์ชีวิตที่บ้านของคุณ ดองไทย สนุกกับส่วนแบ่งการตลาดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีน ช่วงของผลิตภัณฑ์ หกพันแปดร้อย รายการ สามร้อยแปดสิบหก ชิ้น ได้รับการจดสิทธิบัตรในประเทศจีนและต่างประเทศ DTC ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องหมายการค้า แต่ยังรับประกันคุณภาพและชื่อเสียงที่ดีในฐานะที่เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงในระดับนานาชาติ DTC จะนำเสนอกันอย่างแพร่หลายในการจัดนิทรรศการ และแสดงให้เห็นบ่อยครั้งมากที่สนามบิน สถานีรถไฟความเร็วสูง และทางด่วน ในการดำเนินชีวิตประจำวัน ระบบการจัดการที่มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพ และจะยังคงเพิ่มประสิทธิภาพ พร้อมกับบริหารพัฒนาบริษัทอย่างต่อเนื่อง ระบบอัตโนมัติได้รับการดำเนินการอย่างแพร่หลายในกระบวนการผลิตบานพับและลิ้นชักสไลด์ เช่น การปั๊ม การประกอบ และการบรรจุภัณฑ์ โรงงานชุบไฟฟ้าภายใต้กลุ่มการดำเนินงาน การทำงานกับอุปกรณ์ที่นำเข้าจากต่างประเทศ ได้รับสนับสนุนโดยระบบการขึงเต็มรูปแบบแผนกคลังสินค้าดองไทยทุกองค์ประกอบและผลิตภัณฑ์มีบาร์โค้ดและมีขั้นตอนการสแกนเข้าออกเป็นประจำทุกวัน ในด้านการจัดส่งสินค้าจะถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนตามลำดับสำหรับการขนส่งภายในประเทศและการจัดส่งโดยตู้คอนเทนเนอร์ไปยังต่างประเทศการจัดส่งสินค้าขาออกที่มีการจัดการเป็นอย่างดี วันนี้ผลิตภัณฑ์ DTC เข้ามาอย่างหนาแน่นในตลาดระดับ high-end ของประเทศที่พัฒนาแล้วอยู่ในการปฏิบัติตามมาตรฐานการทดสอบของชาวอเมริกันและยุโรป ในตลาดต่างประเทศที่ผ่านการทำงานร่วมกับหน่วยงานต่างประเทศตัวแทนยี่ห้อผลิตภัณฑ์และบริการของกลุ่มดองไท hardware และแบรนด์ DTC เพลิดเพลินกับความนิยมเพิ่มขึ้นในกลุ่มลูกค้าจากทั่วทุกมุมโลกมีความเป็นมืออาชีพการเอาใจใส่นวัตกรรมและความน่าเชื่อถือกลุ่มดองไท hardware บริษัทที่ยังอายุน้อยองค์กรแบบ dynamic และมีนวัตกรรมมองไปข้างหน้าจะช่วยเร่งการสร้างนวัตกรรมและการปฏิรูปในการออกแบบผลิตภัณฑ์การผลิตอัตโนมัติการขายและการสร้างตราสินค้าการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และการพัฒนาวัฒนธรรมองค์กรและจะมุ่งมั่นที่จะกลายเป็นบริษัทระดับโลกที่มีแบรนด์ ชั้นนำในสายงานอุปกรณ์สำหรับบ้านและเฟอร์นิเจอร์ ภายใน สิบ ปี